สวัสดีค่ะ พบกับส่องสไตล์เอื้อหล้าจ้า พี่น้องจ้าก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ในด้วยจ้ะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้องจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสไตล์เอื้อหล้าหรือน้องบัวแดงจ้ะ มื้อนี้บ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องสิพามากิน ข้าวปุ้นจ้ะลาวเอิ้นข้าวปุ้นไทยเอิ้นขนมจีนเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวปุ้นน้ำยาตีเออบ่แม่นตีนไก่หรอกพี่น้องไก่แบบว่าเอามาสับเนี่ยมีเครื่องในมีอันแล้วก็มีน้ำกะทิตีนไก่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ย งึงงางงึงงางแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้มา เดี๋ยวแม่สิเฮ็ดให้ มาเด้อจับเด้อพี่น้องเด้อ กินกันเลยจ้ะ โอ้ยแบบจุใจพี่น้อง หนึ่งโล สุดยอดเลย ความแซ่บ เฮ็ดก็โดยใครก็โดยก็ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า กินได้อยู่แต่อย่ากินบ่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ากะทิก็บ่เป็นหยังดอกมั้ง โอ้พี่น้องหนึ่งกิโล กินนี่แบบสะใจไปเลย อยากกินพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อ อ่ะบ่เอาหลายกินเลยจ้ะน้องหมูแดง อดีตกินไก่พี่น้อง อือหือ ชอบ ที่ว่างข่อยก็งุ้งงิงงุ้งงิงอยู่พี่น้อง สิความซะข่อย อือหือ แบบ แกงก็ฟักกระชิ้น ไม่ค่อยถนัด เอาเก้าอี้มานั่งไปลูกไป เอาเก้าอี้มานั่งไป นั่งเก้าอี้ไหม เอาก็เอาเก้าอี้มานั่งทำไมถนัด อืม อยากกินตีนไก่แหละพี่น้องแต่ว่า น้ำยากะทิตีนไก่ อยากอยู่ มาอย่างก่อนพี่น้อง มื้อนี้มากิน โตก่อน โลหนึ่งได้นี่พี่น้อง มาเลยจ้ะ อือหือ แซ่บคัก อือหือ อยู่ในหรอ มาพริกพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจในเด้อจ้ะเด้อน้องมดแดงเพิ่นอยากถ่ายคลิปนำจ้ะแซ่บคักพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อเผ็ดบ่ได้กินเผ็ดโดนเหรอแสบคอเจ้าๆเลยของพริกหน่วยเดียวพี่น้องเอ้ยใส่ตับไก่พร้อมพี่น้องเอามาอืมแซ่บคักมาเด้อจ้ะพี่น้องกะสินแกงบ่ได้เฮ็ดคลิปสองสามมื้อพี่น้องยายยายเสียจ้ะเสียไปไสสิไว้ <laughs> ยายเพิ่นเบิดอายุขัยจ้ะอายุเพิ่นเจ็ดสิบแปดหรือแปดสิบเจ็ดนี่แหละจ้ะแม่เพิ่นเว้าสู่ฟังไม่รุดพี่น้อง ขออนุญาตมาลุ้นกันว่าจะเบิดบ่ก็น้องมดแดง แซ่บคัก มาเด้อมาเด้อเอาอะไรลูก
น้ำ
อืมเผ็ดเหรออืมคุณน้ำยากะทิไก่ตัว ไก่เป็นตัวโตเลยพี่น้องมีเครื่องในใส่ทุกอย่าง เลือดก็มีเลยพี่น้อง เลือดน้องบัวแดงกินบ่ลูกหืมเยโจะงูงิกเตี้ยมันเสื่อมหนึ่งกิโลอืมน้องบัวแดงอยู่สูงกว่าแม่เพราะเพิ่นบ่ค่อยถนัดอืม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ว่าแต่สิบ่เบิด สองคนแม่ลูก สุดยอด พอส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้ะเด้อ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องหลากับน้องมดแดงจ้ะ พอส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะขอบคุณค่ะ